แอนนา ยอมจ่ายเพื่อกระเป๋าหรู ล่าสุดแอนนาก็ได้ออกมาโพสต์อวดกระเป๋าหรูแบรนด์ดัง พร้อมระบุข้อความว่า ความที่ทุกคนบอกว่ากระเป๋าแอร์เมสได้จากช็อปยากมาก เมื่อวานก็ได้ลองไปซื้อของใช้ ไม่ได้หวังกระเป๋า ซื้อผ้าห่มน้ำหอมลิฟต์ของจุกจิกนิดหน่อย แล้วความลากชุดราตรีเข้าช็อป พอจะจ่ายเงินพนักงานถามว่าคุณอยากได้อะไรอีกไหม เราก็บอกไปว่าจริงๆอยากได้กระเป๋า ด้วยความที่ตอนซื้อของจุกจิก เราไม่ได้ถามถึงกระเป๋าเลย พนักงานเลยถามว่าชอบสีแบบไหนไซส์ไหนเผื่อจะจัดให้ได้ ทำให้เราประทับใจในทริปนี้ ในที่สุดก็ได้ใบนี้มา แคลลี่ ยี่สิบห้า บักทองสีดำ หลายคนบอกว่าอย่าลงรูป เดี๋ยวกลับจะโดนภาษี ซึ่งเราก็ลงเลย เพราะตั้งใจจะจ่ายภาษีตอนเข้า จะได้ใช้กระเป๋าได้แบบสบายใจ ไม่ต้องโกหกใคร ว่าได้มาจากไหน เอาเข้ามาได้ยังไง ตรงไปตรงมาดีที่สุด ทั้งนี้ยังคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกว่า ราคาจากช็อป สองแสนแปดหมื่น บาทค่ะ แต่อย่าลืมว่าต้องเสียภาษีอีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนขาเข้ากลับบ้าน คิดว่าโดยส่วนตัวที่ได้เพราะไม่พูดเรื่องกระเป๋าเลย ไม่ถามถึงเลย เขาเลยน่าจะเห็นว่าของที่ซื้อไปน่าจะได้ใช้จริง คือฟลุก ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ